หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เป่าเบาเป่า
หนึ่งสองสาม
ฮึบ
ได้ยินเสียงด้วยนะ
ทำปากให้มัน
โอ้ นี่ สวัสดีค่ะ เฮ้ย การดูดิเด็กโป๊ กาก็โป๊ บายบายน้องหน่อยบายบายน้องหน่อย
ฟันมันแปร แปรงสีฟัน
อ่ะ แปรงสีฟันอ่ะแปรงก็รีบนอนซะ
น้องบอกแปรง
ให้ป๊าป๊าแปรงให้อ่ะ ป๊าเคยแปรงให้หนูที่ไหนอะฮะ อ่ะ ทุกวันเออนี่ไง
มันแบบ
ง่วงแล้วก็อย่างเงี้ย อืมอ่ะเยอะๆอ่ะอ่ะให้เยอะละอ่ะ อ่ะ โอเค แปรงเสร็จแล้วก็นอนได้แล้วนะ เฮ้ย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  อะไร อะไรกันอะไรกัน มันน้อย อะไรน้อย หน้าตาน่าเกลียดไหมดูสิเนี่ยเดี๋ยวแม่มดมาจับไป จะเอาอะไร พูดดีๆพูดดีๆ พูดดีๆ แล้วลูกจะเอาแบบไหน จะเอาเยอะมาก
เยอะเยอะมาก
โอเคอ่ะถือเดี๋ยวบีบให้เยอะๆอ่ะ ถือก่อนเดี๋ยวจะถือสิอ่ะ ถือรอไว้ถือรอไว้เดี๋ยวป๊ามาบีบให้ ทำไมต้องร้องไห้ไม่เข้าใจ ฮะ ถือตรงๆ ถือถือตรงๆป๊าบีบลูกจะได้เห็นว่ามันเยอะมาก อ่ะถืออย่างนี้ถืออย่างนี้ งอ งอไว้ครับป๊าอย่างนี้ อ่ะถือไว้อย่างนี้ อ่าอย่างนี้นะอย่างนี้นะ หยุดหยุดอยู่อย่างนี้อ่าป๊าบีบให้เยอะ เดี๋ยวมันไหลลูกมันต้อง ตะแคง อ่ะถือดีๆจะแปลงไหมเนี่ย อ่ะแต่ป๊าจะบีบให้ละถือดีๆถือถือไว้ ถือให้ป๊าป๊าสิ เออนี่ป๊าบีบนะดูนะ บีบให้ทีเดียวเท่านั้นนะ เอา เอาเอามาให้ป๊าป๊าใกล้ๆหน่อยสิลูก โอเค ลูกเอ้ย เราจะได้ นอนกันไหมเนี่ยมา บีบให้ พอเปล่า
โอ
เออไม่พอก็ไม่ไหวแล้ว อืมไป ไหน ยิ้มหล่อให้ดูดิ ยิ้มหล่อดิ ถูด้วยถูถู อืมถูข้างหน้าด้วย อืมข้างหน้าด้วยยิงฟันหน่อยยิงฟันหน่อย ยิงยิงอะไรนะ อืม ถูยิงฟันด้วยยิงฟันแล้วก็แปรง ถูฟันหน้าด้วยนะฟันจะได้ไม่หรอเออเก่งมากนั่นแหละ good boy good boy อืม ทำไมวันนี้ถึงใส่ชุดแบทแมนอ่ะ ช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิ ทำไมวันนี้ถึงใส่ชุดแบทแมนอะลูก หืม
นี่มันมีน่า ไอ้ก็ละ แปรงสีฟันหมดแล้ว
มันมาจิ้มใส่ปากป๊าทำไมลูก
แม่ไม่กินแม่แม่ อยากไม่ไม่แปรงเลย แล้วหมดแล้ว ไม่เอาแล้ว
อ่าไม่เอาแล้วมาป๊าเก็บให้ค่ะ
นะ ป้าอยากให้มันมีแม่
อ้าว
มา
ก็มานอนกับป๊าดิ
เราจะบะหมี่
จะนอนกับมามีเหรอ
นั่น บ้าบ้า
อืม
บ้าเรียนตั้งแต่ เนี่ย อยากให้บ้าเรียนตั้งแต่
อยากให้ป๊าเช็ดน้ำตาให้เหรอ เหรอ มาสิมา มาซบที่ตรงอกพ่อนี่อืมคนดีของพ่อนะ อืม หายยัง
แล้ว
อืมโอเค รักกันรักกัน ลูกผู้ชายก็ไม่ร้องไห้กันหรอกนะลูกมา เราจะ เล่านิทานเรื่องอะไรกันดีในค่ำคืนนี้ อยากฟังเรื่องอะไร
วางลงเราไปสู่
สวนสัตว์อ่ะ
ฉัน
เอาสวนสัตว์ที่มีมาสคอตป่ะ
เอา
เอานะ ต้องไปปิดไฟก่อนนะ
我是อยากปวดยาหนูด้วย
อยากเปิดเพลง Say Hello ด้วยเหรอ Say Hello มันร้องไงอ่ะร้องให้ฟังหน่อย
อยากอยากปวดยาหนูแล้ว
อยากเปิด Say Hello แล้วเหรอ โอเคครับ อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บอก แล้วกลับมาเจอกันในรายการ
เบบี้บ๊อบ
เก่งมากบ๊ายบาย มีคนแอบดูเราอยู่เปล่า ยิ้มหล่อหน่อย เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คือตอนนี้นะครับ Say Hello ต้องเปิดจากในโทรศัพท์เครื่องนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเจอกันใหม่คราวหน้าครับ